สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนายอดทองหลาง ตำแหน่งเภสัชกร จะส่งมอบหมายงาน และการปฏิบัติงานหน้าที่โดยรวมของเภสัชกรและฝ่ายเภสัชกรรม จะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยนะคะ งานหลักของเภสัชกรแผนกห้องยา ก็จะมีงานหลักอยู่2ส่วน ส่วนแรกคือจ่ายยาผู้ป่วยนอก ส่วนที่2คือจ่ายยาผู้ป่วยใน เกณฑ์คุณภาพระบบยาในโรงพยาบาลหรือ P4P เป็นเกณฑ์ประเมินระบบยาประจำปี มี 5 ส่วน ส่วนแรก เกณฑ์เฝ้าระวังความปลอดภัยด้านยาหรือ ADR ส่วนที่ 2 เกณฑ์ยาที่ต้องระมัดระวังหรือ High Alert Drug ส่วนที่ 3 เกณฑ์การกำกับประเมินและตรวจสอบการใช้ยา หรือ DUE DUR ส่วนที่ 4 เกณฑ์การใช้ยาปฏิชีวนะอย่างสมเหตุสมผล หรือ ASU ส่วนที่ 5 เกณฑ์ระดับความสำเร็จของการดำเนินงาน คณะกรรมการเภสัชกรรมและการบำบัด หรือ PTC ระบบการจัดการยาใกล้หมดอายุภายใน 6 เดือน มีทะเบียนรวบรวมมูลค่าจากการสูญเสียยาหมดอายุ มีทะเบียนยาหมดอายุ และมีชั้นรวบรวมยาที่ใกล้หมดอายุภายใน 6 เดือน ภายในวันที่ 25 ของทุกเดือน จะมีการรวบรวมยาใกล้หมดอายุภายใน 6 เดือน จากห้องยา จากคลินิก ชุมชนเมืองหนองไผ่ล้อม จากคลังยาชั้นที่ 2 รวบรวมยาใกล้หมดอายุภายใน 6 เดือน มาไว้ที่ห้องยา เพื่อบริหารจัดการยาใกล้หมดอายุภายใน 6 เดือน ให้มีการสูญเสียมูลค่ายาน้อยที่สุด ระบบการบันทึกอุณหภูมิห้องมี 2 ส่วน มีการบันทึกอุณหภูมิตู้เย็น และมีการบันทึกอุณหภูมิห้อง อุณหภูมิตู้เย็น อุณหภูมิจะอยู่ที่ 2-8 องศาเซลเซียส อุณหภูมิห้องจะต้องไม่เกิน 25 องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสไม่เกิน 60% จะต้องมีการบันทึกประจำวันทุกวัน ช่วงเช้าตั้งแต่ 8 โมงถึง 9 โมงเช้า ช่วงเย็น 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ระบบการยืมคืนยาที่อื่น จะมีแบบฟอร์มสำหรับการยืมยาที่อื่น และมีแบบฟอร์มสำหรับการคืนยาที่อื่น ระบบการบันทึกทะเบียนเวชภัณฑ์ยาในระบบคอมพิวเตอร์ HOSxP ระบบการบันทึก Drug Catalog ระบบเบิกยา โปรแกรมแรกโปรแกรม NAP สปสช.บันทึกเพื่อเบิกยาต้าน HIV ให้คีย์บันทึกภายในวันที่ 10 ของเดือน ยาต้าน HIV จะถูกส่งมาหลังวันที่ 20 โดยองค์การเภสัชกรรม ยาสามารถคีย์เบิกย้อนหลังได้ 3 เดือน โปรแกรม BMI ขององค์การเภสัชกรรม โปรแกรมแรก EPI Routine ให้ Key on Hand วัคซีนคงเหลือ ภายในวันที่ 13-18 ของเดือน วัคซีนจะถูกส่งภายในวันที่ 28 ถึงวันที่ 3 ของเดือนถัดไป โปรแกรมที่ 2 การคีย์เบิกยาวัณโรค ให้ key on hand ตามจำนวนยาที่เราต้องการเบิก แต่ไม่เกิน max limit โปรแกรมที่ 3 EPI รณรงค์ให้ key on hand วัคซีนตามกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายจะได้จาก PCU เป็นการรณรงค์ประจำปี ระบบการตรวจสอบยาเดิมของผู้ป่วย ที่ได้รับจากโรงพยาบาล คลินิก หรือซื้อจากร้านยา เรียกระบบนี้ว่า Reconcile ซึ่งเราจะใช้ Med Reconcile ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน เพื่อทำให้ทราบว่าผู้ป่วยมียาประจำอะไรทานอยู่ ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล ต่อไปมาทำความเข้าใจของส่วนหน้างาน งานจ่ายยาผู้ป่วยนอกเริ่มจากห้องยารับใบคำสั่งแพทย์ เจ้าหน้าที่จะมีทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนแรก คือเจ้าหน้าที่พิมพ์ฉลากยา ส่วนที่ 2 เจ้าหน้าที่ที่ทำการนับยา ส่วนที่ 3 เจ้าหน้าที่ที่ทำการตรวจสอบยา ก่อนส่งมอบให้เภสัชกร ระบบงานเภสัชกรรมนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ระบบงานของผู้ป่วยนอก ซึ่ง ในแต่ละวันตอนเช้า ก็เภสัชกรจะมีหน้าที่จ่ายยาโดยจ่ายยาตามคำสั่งแพทย์ ซึ่งจะมี OPD card อันนี้ หลังจากที่เราได้ใบสั่งยามานะคะ ใบสั่งยา ใบนี้ก็จะถูกส่งไปที่ ข้างในห้องยา เพื่อให้น้องทำหน้าที่จัดการในการพิมพ์ยาจัดยามา จากนั้นเภสัชกรก็จะตรวจสอบยาในใบสั่งแพทย์ ซึ่งรายละเอียดที่จะต้องตรวจสอบก็จะมีตรวจสอบรายการยาและจำนวนยา ที่ระบุอยู่ในฉลากยา จากนั้นก็ จะมีบางกรณีที่เภสัชกรจะต้องออกใบนัดให้คนไข้ ซึ่งเราก็จะดูจำนวนยาเพื่อให้มันสอดคล้องกับ วันนัดของแพทย์เพื่อ ตรวจสอบให้ยากับวันนัดพร้อมกันไม่งั้นคนไข้จะเกิดการขาดยาได้ ขั้นตอนก่อนการจ่ายยานะคะ ขั้นตอนแรกก็จะมีเจ้าหน้าที่มาส่งใบสั่งยาที่ห้องยา ที่เห็นเขาโน้ตกันคือจะมีการบันทึกเวลา ก่อนที่จะเกิดกระบวนการต่างๆ กระบวนการพิมพ์ยา กระบวนการจัดยา ก่อนจะให้เภสัชกรตรวจสอบ จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ ห้องยามา รับใบสั่งยา แล้วก็พิมพ์ใบสั่งยาออกฉลากยามา เมื่อได้ฉลากยาแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะคะ ไปนับยาให้ คราวนี้เรามาดูระบบยาของผู้ป่วยในนะคะ ผู้ป่วยในก็จะมีแฟ้มผู้ป่วยใน ข้างในก็จะมี Doctor Order Sheet ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นออเดอร์แพทย์ได้ชัดเจน การจัดจ่ายยาก็จะเกิดความผิดพลาดน้อยลง การจัดยาของระบบผู้ป่วยใน ก็จะจัดยาเป็นบล็อกยานะคะ ซึ่งการจัดยาจะเป็นคล้ายๆลักษณะ unit dose ในแต่ละมื้อ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ก็จะจัดเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะจัดยาให้กับผู้ป่วยในจนถึงรอบของวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง ส่วนหนึ่งของงานผู้ป่วยในนะคะ ในกรณีที่คนไข้กลับบ้าน ก็จะมี discharge planning โดยเภสัชกร นั่นหมายถึงว่าผู้ป่วยในทุกเคสจะมีการรับยาโดยเภสัชกรทุกราย ซึ่งเราก็จะตรวจสอบเหมือนกับใบสั่งยาผู้ป่วยนอกอะค่ะ แต่ว่าเราจะรู้ถึงปัญหาคนไข้ก่อนที่คนไข้จะกลับบ้าน อย่างเช่นคนไข้โรคเรื้อรังมีปัญหาในการรับประทานยาอะไรบ้าง หรือว่าคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรค แต่ว่ามีการกินยาที่ไม่สม่ำเสมอ เราก็จะสามารถให้คำปรึกษาเกี่ยวกับยาได้ ห้องยามีการจัดเรียงยาโดยแบ่งประเภทยาตามรูปแบบยา ยาเม็ด ยาน้ำ ยาฉีด แล้วก็ยาใช้เฉพาะที่ การจัดเรียงยา ยาเม็ดก็จะจัดตามตัวอักษรชื่อยาสามัญนะคะ ตั้งแต่ A ถึง Z แล้วก็ประเภทกลุ่มยา ก็จะมียาแก้แพ้ ถัดมาก็คือยาปฏิชีวนะ ซึ่งจะแบ่งตามกลุ่มยา มีกลุ่มยาเพนิซิลลิน กลุ่มยาเซฟาเล็กซิน กลุ่มยาควิโนโลน แล้วก็กลุ่มยาอื่น ซึ่งก็จะมีตัวด็อกซี่แบคทิน เมโทรนิดาโซล แล้วก็คลินดาไมซิน และอีกประเภทก็คือกลุ่มยาโรคเรื้อรัง แล้วก็ตู้ชั้นล่าง ก็จะเป็นตู้แยกสำหรับเก็บยากลุ่มยาที่มีความเสี่ยงสูง ได้แก่พวกยาเสพติด แล้วก็ยากลุ่มความเสี่ยงสูง และนี่คือบทบาทและหน้าที่ของเภสัชกรและเจ้าหน้าที่ฝ่ายเภสัชกรรม พร้อมทั้งข้อเสนอแนะของดิฉันที่ได้แนะนำในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ
น้ำใจไหลหลัง เมตตายังไหลสู่ผู้คน เดอะโกลเด้นเกตยึดเหตุและผล ยึดประชาชนคือบุคคลสำคัญ